แอ่วลำปาง
ม่วนแต้หนา
ครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับทางผมแล้วก็ทางเพื่อนๆของนักส่วนราชการและพี่น้องประชาชนนะฮะ เราได้ชวนกันมาเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับมาทางรถไฟครับขึ้นรถไฟที่สถานีนครลำปางตั้งแต่แปดโมงครึ่งครับ
เสียงนกร้องดังฉันฟังคล้ายดังเธอเรียกมาโอ้เธออยู่ไหนเหตุใดไม่กลับมารักพาใจพี่รวน ฉันคอยทัทูที่คร่ำครวญเปรียบเราเฝ้าหาจิตพาให้หวนอกฉันกำสวนชวนเศร้าจริง
เป็นวันหยุดสบายๆก็เดินขึ้นมาที่อุทยานแห่งนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีครับระยะทางก็แค่ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ก็จะมีป้ายบอกนะฮะเราก็สามารถที่จะศึกษาในเรื่องของเส้นทางธรรมชาติได้นะฮะพืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆนะครับ ระบบนิเวศนะอย่างเช่นแมงมุมเนี่ยเขาอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ลำปางเรากำลังจะเปิดปีท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ให้ ปีดอกตลอดปีให้งดงาม
พอไหมหรือต้องได้กว่านี้ พอไหมหรือต้องได้กว่านี้ หากระไดมาปีน อย่างนี้เก็บได้
อุโมงค์รถไฟขุนตาลขุดปีห้าศูนย์เจ็ดหกหนึ่งแสดงว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการขุดเจาะก็เดินไปเดินมาก็มี
สำหรับจังหวัดลำปางเราเองนั้นเรามี ศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวค่อนข้างจะมาก เหมือนกันนะครับ การการมาลำปางนั้นเราสามารถมาได้ทั้งทางทางอากาศ เรามีเครื่องบิน บางกอกแอร์นะครับบินจากกรุงเทพมา ที่ท่าอากาศยานลำปางวันละสามเที่ยวนะครับ เราสามารถเดินทางโดยรถไฟจากกรุงเทพมาลงที่นครลำปางได้จากเชียงใหม่ก็มาลงที่นครลำปางได้รถไฟสายเหนือเนี่ยมีทั้งหมดหกขบวนด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้เราขอทาง ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะเราขอขบวนพิเศษ เป็นรถดีเซลรางสี่ตู้นะครับที่จะมารับนักท่องเที่ยวในเที่ยวปฐมฤกษ์ในการที่จะเปิดปีท่องเที่ยวนครลำปาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
โอ้เธออยู่ไหนเหตุใดไม่กลับมารักพาใจ
สนุกทุกเดือนมีความสุขทุกวัน
คอยพระทูที่พร่ำครวญเรียกร้องเข้าหาจิตพาให้หวนอกฉันกำสวนชวนเศร้า
ก็อยากจะให้เชิญชวนว่าปี ห้าเจ็ด ห้าแปด วันหยุดไม่รู้จะไปไหนนะครับ อยากจะให้มาเที่ยวลำปางนะครับแอ่วลำปางม่วนแต้หนา
อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจไร้ที่อยู่จะพึ่งพิงฉันโศกจริงเขาทอดทิ้งให้ฉันตาย หนาวหนาวหนาวลมแม้นมีคู่ชมคงอุ่นกายท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะห่างหายรักกลายคืนกลับมา ฉันคอยพระทูที่เมตตาจะมีบ้างไหมผู้ใดเล่านาที่นึกเมตตาฉันสักคน หนาวหนาวหนาวลมแม้นมีคู่ชมคงอุ่นกายท่ามกลางป่าเขาโศกเราจะห่างหายรักกลายคืนกลับมาอยู่